มาครับคลิปนี้เอาด้วยนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ <laughs> ชุดเคลื่อนที่เร็วของผมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อนนะครับนี่เก้าอี้แคมปิ้งนะครับ ตัวนี้นั่งสบายครับชุดบล็อกนะครับชุดนี้ครับตัวเนี้ยราคาถูกมากตัวนี้นะครับผมจะบอกเนี่ยยี่ห้อเนี่ย King Two เนี่ยยูโร King Two เนี่ยตัวเนี้ยใช้บ่อยที่สุดนะครับ ถูกสุดใช้บ่อยที่สุดนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นของตัวเนี่ยครับพังคินนะตัวเนี้ย อ่าเขาการันตีเลยนะครับว่าหมุนหัวน็อตนะครับไม่มีรูดนะเขาการันตีอย่างนี้ แต่ตรงๆนะครับ ซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับบอกตรงตัวนี้แพงนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นะเนี่ยครับผมบังคินไม่กล้าใช้ไม่ได้ไม่ใช้หรอกไม่กล้าใช้อันนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ แต่ใช้ประจำคือตัวนี้นะครับ ถูกๆในใช้ประจำนะครับ แล้วก็พวกน้ำยาสเปรย์หล่อลื่นนะครับ แล้วก็นี่นะครับชุดนี้เลยของโอซุก้านะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ผมบอกว่าผมใช้นะครับ ผมสาวกเลยนะ ผมมีมีเกือบ ทุกชิ้นส่วนนะ ที่ผมเลือกใช้ของตัวแบรนด์โอซุก้าเขาเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะแบตตัวนี้นะครับมันสามารถ support ตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับยิ่งไอตัวเนี้ยของเพียนของผมตัวเนี้ยนะครับเป็น คอลเลกชันพิเศษก็ว่างั้นเนาะคือเป็นเป็นรุ่นเก่านะตัวเนี้ยนะครับแต่รุ่นใหม่ๆมันจะเป็นสีลักษณะแบบนี้แหละนะส่วนบล็อกผมก็มีอยู่สองชุดเลยนะครับ ตัว อ่าแปดสามสองหรือแปดสามศูนย์เนี่ยผมจำไม่ได้นะตัวใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ตัวเล็กสุดนะครับห้าสองศูนย์นะครับ แล้วผมจะมันมีคอสั้นออกมาใหม่เนี่ยผมจะอยากได้ตัวนั้นอีกนะครับ จะซื้ออยู่นะจะซื้อเพิ่มเติมอยู่นะครับ แล้วก็นี่ชุดนี้ขาดไม่ได้นะครับเนาะ อ่ะ เคแนนนะครับ มันจะผมจะมีไดว่าเคแนนมีหลายหลายตัวอยู่รอบผมใช้ตัวนี้นะครับ ผมใช้เห็นนะครับ นี่สภาพบุกบุญเลยครับ ผมลุยนะครับด้วยกันส่วนตัวนี้ไดว่านะครับ เป็นสปิวนะตัวนี้เอาไว้แอบตกสระชาวบ้านเขาเวลาเราไปซ่อมรถกงรถเกี่ยวนะ <laughs> ข้างคุณนานะครับ แล้วก็ตัว stand นะครับ แล้วก็กล่องนะครับ อันนี้กล่องนี้เป็นกล่อง วิเศษนะครับ เป็นตัวกล่องเครื่องมือ อ่ะเครื่องมืออะไรมาดูกันครับผมนะครับอุ้ยอุ้ยร่วงนี่ครับ เครื่องมือตกปลานะ <laughs> เออนานๆทีได้ไปเปิดนะครับ นี่มีปลายหลิวปลายอะไรนะครับ ปลายไหมหลิวเนี่ยยังไม่ได้ซ่อมเลย นะครับ นี่ กบยางซุปตานะครับ ราคาถูกนะเลือกใช้ก็ใช้หลายแบรนด์อยู่ นะครับ สายตังเมนี่เอ้าเพิ่งรู้ว่าเราซื้อสายพวกนี้มาตอนไหนวะเนี่ยเนี่ย เออครับ ไม่ได้เปิดกล่องนานนะครับ อันนี้ spool เฮ้ย spool อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดิ spool ซิ่ง อ๋ออันนี้ spool ตื้นนะครับ โอ้ของไดว่าเนี่ยผม บางทีเราไม่ได้ใช้พวกอุปกรณ์ตกปลามานานนะครับ มันลืมเหมือนกันนะว่าเรามีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้างนะ อ่า ส่วนตัวนี้ก็เป็นกล่องนะครับ ใส่เครื่องมือทั่วไป แล้วก็กล่องพิเศษนะครับ ใส่เครื่องมือพิเศษนะครับ ใส่พวกแบตชาร์จเสื้อผ้าโทรศัพท์นี่ ครับผมเลือกใช้แบบนี้เลย กล่องที่ผมซื้อมานะ ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ อันนี้ยังไม่พอนะนะครับ ก็จะมี stand อยู่บ้านอีกนะครับ ไม่แรงอีกประมาณสามชุดนะ ถามว่าเยอะไหมเพื่อนๆนะครับ จริงๆรถ เวลาเสียหน้าทุ่งนาเนี่ยก็ เอาอยู่นะยิงเอาอยู่เลยนะครับ นี่ ต้องมีนะมันต้องพกอยู่แล้วนะครับ พร้อมที่จะวิ่งหน้างานตลอดนะครับไม่งั้นมันมันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน คือจริงๆยิ่งช่วงหน้ารถเกี่ยวนะครับ ถ้ารถเสียแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คือไม่ได้กินแล้วนะครับ ยิ่งทุกวันนี้รถมันเยอะนะนะครับรถมันเยอะเนี่ย เสียแป๊บเดียวเนี่ยคนอื่นเก็บเรียบแล้วนะครับ ได้แต่มองแบบตาปิบๆนะ เพราะฉะนั้นก็คืออุปกรณ์ในบนรถเนี่ยมันต้องพร้อมนะครับสำหรับเคลื่อนที่เร็วเลยนะครับ หมายถึงว่าไปถึงปุ๊บซ่อมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเครื่องมือต้องครบนะ แล้วก็ตู้เชื่อมนะครับของผมก็คือเอาวันนี้ยังไม่เอาไปนะมันเยอะเกินแล้วนะครับเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับวันแรกนะ อันนี้ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับเนาะคร่าวๆแต่ตัวนี้บอกเลยนะครับ แพงนะครับ แต่ไม่กล้าใช้นะครับ อันนี้ถูกใช้กระจุยกระจายเลยนะครับ จริงๆแนะนำถูกๆพอนะครับเนาะมันไม่ต้องไปอะไรมากมายนะส่วนข้างในก็เยอะอยู่นะอีกกล่องเล็กเนี่ยนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ